The Loyalists are expecting us half a click to the north.
อันนี้
Move out.
Day วันที่2นะคะทุก คน
Loyalists, eh? Are those the good Russians or the bad Russians?
SAS กอง กำลัง SAS
Well, they won't shoot us on sight, if that's what you're asking.
นะคะทุกคน
Yeah, well, that's good enough for me, sir.
นี่ไงศัตรู โอ้โห
Weapons free.
แล้วก็มีกระท่อมมะ กระท่อมน้อยกอยใจอะ
Target down.
โอเค นั่นแหละ
Target neutralized.
โดนเก็บไปแล้ว2คน ปะ โอเค มี2คนปึ๊บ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 
There should be a few more guard posts up ahead.
ได้ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ยฝั่งเรา
Kamarov and his men will be waiting for us in the field to the northwest.
And less than a day after the televised execution
โอเค ลงไปก่อน เอ๊ะ เพื่อนเราน่าจะไปกันหมดแล้วอะ นั่นไง ลุยน้ำกันไปจ้า เราจะทำภารกิจอะไรวะเนี่ยเหมือนอยู่กลางป่าเลยอะ แล้วก็มีบ้านพงบ้านพักอะสองสามหลังเลยอะ ปะ
So, plant some claymores in front of the door, then get their attention.
ดูก่อน
Huh.
ยิงยิง
Tango down.
โอเคตายแล้ว2มันเป็นเหมือนบ้านพักทหารนะคะทุกคนแต่ว่า น่าจะ ต้องให้เราทำภารกิจอะไรบางอย่างแน่เลย เอาหลับบอ
Target eliminated.
ไป คาแบบเงียบๆนอนหลับยาม ยิง ยิง
Enemy down.
โอเค ไป เฮ้เราตามนายพลไผ่ไปก่อนนะคะทุกคน เราต้องมาช่วยใครสักคนหนึ่งแน่เลยอะ เราวิ่งตามบ้านๆแบบเนี้ย เป็นอะไรไปไม่ได้ภารกิจช่วยตัวประกันแน่ๆเลยอะ
Gaz,
ไม่รู้ว่า
you smell that?
เกี่ยวกับการช่วยตัวประกันคนเมื่อกี้หรือเปล่าที่โดนจับ
Yeah, camera off.
แต่คนเมื่อกี้ที่โดนจับมันก็โดนยิงไปแล้วนี่หว่า ไม่ มั่นใจเลยอะ
Welcome to the new Russia, Captain Price.
มีการยกไม้ยกมือด้วย
What's the target, Kamarov? We've got an informant to recover.
The M21's on the other side of the hill.
น่าจะเป็นพันธมิตรกับเรา
The rockets have killed hundreds of civilians in the valley below.
นะคะทุกคน
Not so fast. Remember Beirut? You're with us.
I guess I owe you one.
อันนี้น่า จะพันธมิตรของเรานะคะทุกคนไป
Bloody right you do.
เขามาช่วยเราในการต่อสู้ครั้งนี้นะ
Ваня, приближайся. Приготовься к атаке. Жди моего сигнала.
โห เสียงเหมือนรถ ติดอาวุธอะ
This way. There's a good spot for sniper.
เหมือนรถถังติดอาวุธเลยอะ ปะ แต่คงไม่ใช่มั้งแค่ได้ยินแค่เสียงอะ โอ้โห เนี่ยมันยิงอะไรขึ้นฟ้ากันปุ๊บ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 เลยอะเป็น สายเลยอะ
Sniper team in position. Gaz, cover the left flank.
Roger, covering left flank.
โอ้โห ทำอะไรกันวะเนี่ย อ้าวเข้าไม่ได้นี่หว่า ไปเรากลับไปรวมกลุ่มกับไพ่ก่อน เนี่ยข้างล่างมันคือกองกำลังทหารนะ
So, switch to your sniper rifle.
ลงไปแล้ว 2-3 คนโอ้มีการทิ้งบอมลงมาตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามด้วย แสดงว่าฝ่ายเราก็มีระเบิดทิ้ง ลงมาตุ้มตามตุ้มตามได้เหมือนกันนะ
So, take out the machine gunners in the window so Kamarov's men can storm the building.
แต่มันก็ซัดมาเหมือนกันโอ้โห
So, take out the machine gunners in the windows.
มันก็ยิงระเบิดบาสุก้งบาสุก้าของมันนะ
10 o'clock low.
นี่ไงไปต่อยไปโอ้ยสัญญาณเตือนร้องแล้ว
Hit the other machine gunner through the wall.
เฮ้ ไป โอ้โหทางนู้นวิ่งมาบานเลย ใส่กระสุนก่อน ว้าว ยิงยิง ซัดซัด โอ้ยแป๊บ เราต้องใช้ sniper แบบนี้แหละค่ะทุกคนเพราะเมื่องั้นเราจะยิงแบบเด็ดหัวไม่ได้ คนนี้มีบาซูก้าเราต้องยิงล่วงไปก่อนไม่งั้นมันยิงบาซูก้าขึ้นมานะคะทุกคน
Enemy helicopters!
มันบอกว่าให้เรากด L
You didn't say there'd be helicopters, Kamarov.
ตรง นั้นเพื่อนเรา
I didn't say there wouldn't be any either.
โอเคแป๊บนึง
Protect my men from those helicopter troops!
มองก่อน
This way!
เอ๊ะ
Make it quick, Kamarov.
ยิงมาจากตรงไหนวะ
I want that informer.
กลุ่มเราไปกันแล้วนะจ๊ะทุกคนไป
You have nothing to worry about. We'll take out BM-21s and carve a path straight to your informant, Captain Price.
จะบุกบ้านหลังนี้ เก็บ
Какой статус?
เก็บนี่แหละ
Скоро времени тебе не нужно.
โอ้ยในบ้านนี่ก็มงไหม้แบบไหม้ จริงๆอ่ะ
Ладно, я буду пока жевать. Жевать.
มันยังพอมีทางไปได้นะคะทุกคนแต่ระวังพื้นด้วยเดี๋ยวตก ไป มันก็ยิงมาปุ๊บปักปุ๊บ
Sir, we've got company.
ปักปุ๊บปัก
Helicopter troops closing in fast.
มันบอกว่าให้เรากดไปทางซ้ายนะคะทุกคน ไป มันยิงมาจากข้างบนแบบนั้น โอเค ไปโอ้ยโดนอีกแล้ว เฮ้ยมันปาระเบิดมาหลบกันโหสองลูกเลยอ่ะ กะเอาตายเลยเหรอสองลูกยิงยิงยิง
Target eliminated.
ใส่กระสุนแล้ว ว้ายเวฟ แป๊บนึง กะจะไม่พักให้ผ่อนเลย
Reloading.
อ้าว ไป โอเคใส่กระสุน โอเค ก็รัวเป็นปืนกลเลยนะ ไปไป โอเค โอเค ไปยิงยิงยิง โอเค ใส่กระสุน
Enemy troops to the north.
ในพ้นภัย เราอย่ายิงภัยก็พอ ไป ล่วงแล้ว โอเคไปไป โอเค มันก็ยิงกัน น่าจะฝ่ายเรานะ
Captain Price! My men have run into heavy resistance!
น่า จะฝ่ายเราเพราะว่ามันขึ้น สีเขียวอะ
Help escort them from the cliffs!
เราตามในพลภัยไปก่อน
What about our informant? He's running out of time.
Help us! Further my men can get into this village, the closer we will be to securing your informant.
ให้มองลงไปข้าง ล่าง เราต้องใช้ sniper มอง มองแล้วเด็ด เด็ดไปทีละคน โอเค ตรงนั้น เอ๊ะ มันหลบไปแล้วข้างป่อง ฝ่ายเราสีเขียว ถ้ามันขึ้นสีเขียวคือยิงไม่ได้อันนี้ฝั่งตรงข้ามยิงได้โอเค โอเค มันวิ่งออกมาเข้าต่อไป โดนจัดการไปแล้วจ้า ยิงยิง ไป
Target neutralized.
ไป เฮ้ย ฝั่งเราปะ เราเผยยิงฝั่งเราไปจนได้ โอ้ย
Enemy neutralized.
มันเอาบาซูก้ามาอีก ก็ยิงไปสิคะจกจก หมอบเหรอ ฝั่งเราสีเขียว ใช่ปะวะ
Good.
ยิงไปแล้วอะ
Now we are making progress. Follow me to the power station.
ยิงไป ใส่กระสุน อ่ะ วิ่งกัน เขาก็วิ่งกันไปแล้วนะคะทุกคนเราต้องวิ่งตามนายพลไผ่ไป โอเค เอ๊ะ ที่นี่มันที่ไหนกันวะเนี่ยเหมือนโรงงานเลยอะ หรือเสาส่งสัญญาณหรืออะไรแต่ข้างล่างอะเหมือนเป็นชุมชนเป็นอะไร
Look,
เลยอะ
the final assault has already begun. With a little bit more...
Enough sniping. Where is the informant?
Что ты делаешь? Что с ума сошел?
เกิดการ ทะเลาะกันนะคะทุกคน
Where is he? The house!
ใจเย็ นๆ
The house of the northeast end of the village!
Well, that wasn't so hard, was it? Now go and sit in the corner.
So, guys, we've got to reach that house before anything happens to the informant. Let's go.
โอเค เราต้องโรยตัวลงไปนะคะทุกคนไป เราต้องโรยตัวลงสนามรบข้างล่างแล้วไป ปึ๊บ ไปเลยจ้า อ่ะ โอ้โหบุมบามบุมบามตุ้มตามตุ้มตามคาบงคาบอมทิ้งระเบิดกันลงมา อ่ะเหมือนฝั่งเรา อันไหนมันจะไม่ใช่ฝั่งเราบ้างวะ โอเคไป
Hostiles northeast.
โอ้ย ยิง ยิงไปแล้วจ้า โอเค ไป มันบอกให้เรากด L ยิง อ่ะฝ่ายเราฝ่ายเราเอ๊ะมันเข้าบ้านกันไปอะทุกคนฝ่ายเราคือวิ่งเข้าบ้านกันมา ยิงยิงยิง โอเค ยิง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  อ่ะ มันต้องมีอีกคนนึง ไป
Cover me.
เอ๊ะ มันซัดเข้ามามันปาระเบิดระวัง เอ้ยใครโดนระเบิดไปยิงยิง สุดแล้ว โอเค
Hostile neutralized.
ไป เราวิ่งทะลุบ้านไปก่อน อยู่ด้านขวามือก็ยิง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  เฮ้ยฝั่งเราลูก
Contact
ระเบิ ด
Bloody hell, let's move.
โอ้ย
He may still be alive.
เกือบแล้วไง ดีนะ หมอบทัน ฮะ เราต้องวิ่งไปบ้านข้างหน้าแน่เลยอะ ไป
Go round to the back and cut the power. So, get ready.
20 มันต้องอยู่แถวๆนี้แน่เลยอะ นี่เหรอ น่าจะบ้านหลังนี้แหละ รอรวมพลก่อน เอาไงไพ่ เอาไงดี มันมีทหารคนหนึ่งอ้อมไป ด้านหลังนะคะทุกคนเขาต้องหาทางมาเปิดประตูตรงนี้ให้เราแน่เลยอะ
Gaz, do it. All right, I've cut the power.
เอ๊ะ
Go.
เหมือนจะเปิดประตูได้แล้ว ปะ
Victor!
เราติดกล้องเลเซอร์ไว้นะคะทุกคน
Электричество погасло!
เอากล้องออกดีกว่า มอง ยากชิบป่ง
These night vision goggles make it too easy.
เลย โอเค
Саша! Ты здесь? Саша!
โอ้โห เราต้องใส่จริงๆแล้วแหละ
Где тебя
เอ้ย ไผ่ก็ยิงเลเซอร์ขึ้นมา ยิง โอ้ย ข้างนอกเหรอ จากห้องนี้มันยิงมาจากในห้องนี้ไป โอเค โอ้ย อันนี้คือฝั่งเรานะ ยิงยิง โอเคใส่กระสุน ไป
Что вы хотите? Что вы? Спецвойска?
นิโคลาย
It's him.
Nikolai, are you all right? Can you walk?
นิโคลาย
Yes, I can still fight.
อ๋อ เรามา ช่วยเหลือ
Thank you for getting me out of here.
คนที่ชื่อว่านิโคลายนะคะทุกคน
Big Bird, this is Bravo 6.
นี่ไง
We have the package.
ไป เราช่วยนิโคลายสำเร็จแล้ว
Meet us at LZ1. Over. Bravo 6, this is Big Bird. We're on our way.
ภารกิจของนายพลไพตอนนี้
Out.
Let's go.
ก็คือการช่วยนิโคลายออกจากนี่ เพราะนิโคลายโดนจับเป็นตัวประกันนะคะทุกคน ปะมันเหมือนมีเฮลิคอปเตอร์มารับเราหรือเปล่าวะ น่าจะใช้เฮลิคอปเตอร์มารับเรานะ ปะเราวิ่งไปที่เฮลิคอปเตอร์กันดีกว่า โอเค เราต้องให้ไผ่ขึ้นก่อน โอเค ไป นิโคลายนั่งข้างไผ่เลยจ้าโหนิโคลายมาซะอ่วมเลย
The Americans already attacked Al-Assad.
No, their invasion begins in a few hours. Why?
The Americans are making mistake. They will never take Al-Assad alive.
โอเค